ต้องต้มเลยดู
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ลาบไก่เด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ลาบไก่ นี่ต้มไก่ มา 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 แซ่บแซ่บ เอามีดมาดู ปอกหมากแตง ปอกหมากแตงก็พอแล้วเนาะแม่เนาะ
แซ่บเลย มีผู้เจิบเนาะโต
ฮะ
มีผู้เจิบอยู่ว่ะ เบิ่งอยู่คนแบบใด
บ่แรงอาจจะหาเนาะ
อยู่เด้น่ะเบ้
นั่นนี่
นั่น
นี่ก็บ่เหมือนดอก
เลี้ยงไว้จักหน่อย
แต่ว่าแซ่บ แซ่บบ่พอ ผมว่าแซ่บอยู่
ถุงไว้
แซ่บอยู่
แต่ผมเดี๋ยวรสจะจัดหน่อย
ผักขมิ้น
รสน้ำส้มมันอะไร
มันแห้ง <laughs> น้ำส้มก็นัวเด้อ แต่มันหั่นไก่ให้เปื่อย
มันบ่เปื่อยมาแล้ว คุณเจ้าคุณเริ่มกินนะ
ไก่ต้มมันไงเนาะ เวียงงาต้มสามน้ำ สงสัยไก่มันสิหลายปี
หลงคอไว้
เบิ่ง
ว่ามันแซ่บนำใบบักกัน ใบบักกัน บักเขียบบ่
หลงคอ นอนหรือบ่อันนั้น
โอ้ อันนี้มันยังบ่ถืออยู่ ข้าวคั่วตัวหันมันดำ นี่มันซ้ำข้าวอ้อมบักหอย
อืม
ขาวหลาน
ข้าวคั่วซื้อเนาะแม่
โอ้ บ่ได้เกลือเลยไหม
มันสีดำแน่นอน
โอ้ย เกลือยามใดก็ได้ดอก สาหนู มันหากินกลางคืนดอก
ไข่โค้งเนาะ
ตี 1 ตี 2 มันก็กินได้หนู
มันตลาดนะ
เล่นขึ้นมา เล่นขึ้นมา กระดูกมันก็หายบักปลายเขา
มาเด้อ มาเด้อ ลาบไก่มื้อนี้ ตั้งแต่มามุกนี่เจริญอาหารขนาด
มันกินข้าวจ้ำปลาแดกแค่เทื่อ
บ่
เจริญในถุงเหรอ ถุงก็เจริญ
หมู่เขาละว่าคือมาแล้วบ่ได้คิดอดคิดอยาก
คันผงบ่เจริญก็บ่ได้กินหยังแม่นบ่
อืม
อันนี้รส
ของตรงนะมันสิ
กินปลามื้อละห้าโตพู้น ปลานิลก็ได้ ตัวหนึ่งสองตัวก็บ่อิ่ม เมื่อคืนสามโตยังเบิด
กินก็กินยามนี่ล่ะ ยามต่อไปก็ประหยัดคือเก่าล่ะ ปลากระป๋องทอดไข่ ทอดไข่ปลากระป๋อง นี่ของผมต้องเป็นแบบนี้ เล็กขึ้นมานิดนึง
เอาเหลือมัน
เข้ามา
เหลือมันบังให้มัน
ผักกันถาด ซดน้ำต้ม
เอิ้นมากินข้าวก็บ่กล้ามาติลุงทินบ่ โอ้ย มากินข้าว บ่มากินแนวอื่นเนาะ หรือว่าภรรยาบ่ให้มาเนาะ
คนอื่นแล้ว มันกินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าว
ไม่ไปเอาน้ำเลือดน้องพัก เหมือนพัก
เบิ่ง ถ้วยเรียงกันใส่หลาย
อ้อ
มาดู
คือบ่ได้
เนื้อเปื่อย
เจะกัดข้างกระดูกมันก็บ่ได้แล้ว ปีกมัน แหนท่านนี่ แหนจับแหนลงนี่ สองมือจับ
เมื่อคืนนี่เนาะ
เออ แหนลง
ปลาขมิ้น
เพื่อมือเท่ามันก็จักมันสิเปื่อยบ่เปื่อย เยี่ยมย่อม
ดูยังไม่ได้ผัดร่มเพิ่น
ตัวมันสูงมาก
เปื่อยนั่น
โอ้ นี่เด้ โอ้ ยังเหลืออยู่สองหน่วยอยู่ ว่าได้คัดอันนั้น สาม
นี่ค่ะ
มะเขือ นี่
เลือกให้คุณ
กินกับลาบเลย กินน้อยหนึ่งก็มีแฮงนี่ แต่ว่ากินหลายมันคืนเนาะ
เอ้า มีบ่มะเขือเหี่ยว มะเขือหยังน่ะ
บ่หยาบแม่งนะ
อันนั้นมันต้องกินอันหน่วยไอ้เม็ดขาว
อืมหมองคอ
บอกก็ตำมื้ออื่นเขาตำกล้วยกินเนาะ ไปหาเฟื่องอยู่หลังบ้าน บ่าวมา
มันมีหรอกเฟื่องยังไม่มียำนี่
ช่วงนั้นมึงย่อมมาใส่กว่า
เออหมักเทืองหมักย่อมหมักเฟื่องหมักเขือ
ถ้ามันนุ่มจะครับ
นี่เหรอ
เขือเปาะ มะเขือคืนนี่นะใส่มันน่ะ มะกล้วยอ่อนซะหน่อย มะย่อมหมัก
ที่นี่
จนเปล่ากินแล้วหัวนม
หืม น้องน้อย ไหนกิน ตัวใจมันตรง
หวังนอนนั่นมัน
นอนตื่น
นอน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 
มั่วใช่ไหม อืม มันคุณบ่มันไปพอเท่าไรเลย ก็ไปให้เรียน ไปเรียนเนาะอยู่ฮะ อยู่ละ พูดคุณพูดพี่
มันเยอะเลย
อยู่
โดดหน้าโดดหลังมั้ง
ไอ้โน่นเนี่ยบ่รู้ไผ
อีเหี้ย
ความสุข
อืม
เหมือนยังมีคนมาเลย ไม่ได้ ไม่สงสารแม่ตั้งแต่
ให้ไปกรุงเทพดิ ก็นึกว่าแม่น
ไปสาววันหนึ่งไงแม่น
ข้อยบ่รู้ว่าอั่นแม่นหลานหรือแม่นลูกแล้วเนาะ ข้อยก็ถาม
หลาน แม่ไปกรุงเทพมัน
ก็ตัดพ่อตัดแม่ก็เลย
หน้าก็จะบ่เอาค่ะเป็นหน้าก็บ่เอาอย่าว่าอย่าเลี้ยงว่าจะคน น้อยวิว
ลูกยายเวียงบ่
อืม
มาก
ลูกในเวียงก็บ่เอา ว่า
มันบ่สนกับพ่อกับแม่มันบ่โทรมามันบ่ต้องเป็นเสียง กินว่าไผกินได้
เอาเก่าเนี่ยเนี่ยมันมาก แม่เล่นมันหลงมา ไปเห็นอุ้มลูกน้อยมากแต่สิจุโตนลูกหลานนี่แหละ
คือเก่ามันเหลือเนาะ
ลูกมันเป็นตะแพงเลย มันลูกเคย
วิ่งผู้ชายลูก
หนาเพิ่นเวินเลย
กินกระแทงเลยเฮ้ย
น้อยๆ มันก็แพงนะ
หน่อยมันบ่ฟังความอยากให้
เอานี่ไปดูนะ เอาปีกเอาเพิ่มไป
เดี๋ยว
ไปนอน ไปล้างมือ
นอนล้างมือ กินนอนล้างมือ
อิ่มแล้วสมมุติ นี่เด้ นี่เด้ เอานี่ไป ปีกเปิด
ไม่ง่วงนอนเด้
กินแล้วแหละ
อยู่เพิ่นบ่ยังมาเที่ยงค่ะนอน
แม่มันเอาอยู่ภาคเหนือบ่
จัก มันก็แบบใต้แล้ว มันไปกรุงเทพฯ
อ้าว ก็มาเขาก็เทยนี่ มันเป็นบ่
ป้าเหรอ
น้องไก่ ความสูงมันจะฮอด 2 เมตร
ไผ
วิวน่ะ ถ้าเขานั่งมันอยู่บ่เอาเข่าถมหัว
มันสูงบ่
สูง สูง สูงอยู่
สูงกว่าแล้วสิ ลูกสามเดี๋ยวมัน
ผัวเชื่อเถอะ ไปอยู่บ้านใหม่
แล้วไก่สิไปเฮือนบ่ เอาเฮือนบ่
พระประตูเป็นสาม
นั่น
นอนบ่
ลูกผม
เป่า
เอิ้นมันมา
คอยไปเอิ้นมัน เพราะว่าปุ้ยไก่พุ่น แห้งกระเตี้ยวกระเตี้ยวอยู่ ไปสิเอิ้นมันทำไม
อย่ามาพูดเลยพี่ชู หลายผัวอีบ้าน มันเอาเข้าภาคสาม มันบอกอีก
หลายผัวอีบ้าน บอกใจมันเป็นผัวอีแดง
หลายผัวอีแดง มันเอาเข้าภาคสามกับพี่บ่ ไปเลยใหม่น้ำกันหันบ่มีหา
ภาษาภาษียาและของบ่ได้หยัง
บ้า มันไปเมืองเขาว่าหมกพริกเผ็ดบ่ นั่นล่ะ ว่าเผ็ดจิ้มดูซั่นน่ะ มาเอาที่หาหน่วยมันโซ่ มันจับไฟมันอยู่กัดปวดปวดปวด
อันนี้เผ็ดอยู่แต่มันมักรสชาติเผ็ดได้อร่อย
มันนอนกับหมาบัดนี้ เอ้า เอ้า หมาเข้าหัว
เละ
บ่นอนอยู่บ่อนพุ้น
จ้า
คือเขามานอนยัง
แห้งแล้ว
เออ ไล่หมาออกนะ
บ่เลย
บ่แม่น
ไป
บ่เลยไปได้ลูก
เละ
นอนข้างนอก
บ่เลยบ่กล้ามาใกล้เห็นบ่ไผ
กองกองข้างนอก พุ่นนั่งนี่เนาะ
ให้อยู่ข้างในใกล้เห็น
นั่งแอบ
จ้า
โลเล่มึงที่หลัง ดังกว่า เต็มถ้วย
โอ้ย หมาตัว
มันนอนอยู่มันบอกเห็นนะหมาขนาด ไปนะมันสดว่ะ มันอันนั้น
แล้วอย่างน้ำซุป
ตัวนี้นะ
นี่แม่
ไอ้นะผมมีแต่ผมมีที่ผมกิน
แต่ว่ามันก็นิ่มนี่ แต่มันได้เปื่อยคักเนาะ
มันเขาพอสุดอ่อนลุก
หมูกินอยู่ก็เอาไปเท
เนี่ยมันสด
ให้กินเจ้าน่ะ
อ๋อ โค
โคโค โคก็ให้มันเท่แล้ว ดวงมันได้เพิ่มโค
บ่ แม่นหันบ่ ตอนมันหนักบ่
บอกว่าถ้ามันโค มันวัวมา
อันมองไปแล่นนี่แม่นมองสนามไก่มันโคกนี่บ่
เบิ่ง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 หมาบักอันตายนั่งข้างอีพ่อผมคือกันคัก ขาวมากอง
คือบ่อน เขาก็คือบ่กวนบ่หยัง
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้แต่พี่น้อง กินข้าวกันเด้อ ไปแล้วจ้า มามา ข้าวลาบไก่ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
บักแลนเป็นรู้สึก